สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตหรือ Meteorite นั่นเองนะครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification กลุ่มนี้จะมีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลก มารวมกันในกลุ่มนี้นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาต อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพแล้วขยายดูได้เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านขวาเนี่ยรอยแบบนี้ครับ มันคืออุกกาบาตนะครับ รอยเว้านะครับ โดนลมเสียดสีแบบนี้นะครับ อุกกาบาตนะครับ แล้วก็จะมีลายเส้นนะครับ ผมจะให้ดูลายเส้น แคปภาพขยาย นี่เห็นไหมครับ เส้นที่ผิวอุกกาบาตเป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นของการเสียดสีนะครับ เส้นนี้จะอยู่บนหินสะเก็ดดาวด้วยนะครับ อ่า ดูนะครับ แหว่งเหมือนชีสเลยเห็นไหม สันนะครับ ขอบวงกลมมันจะดำนะครับ สันพวกนี้จะโดนเผาไหม้นะครับ เนี่ยครับ อุกกาบาตแท้ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ อยากดูนานก็กดหยุดดูภาพเองนะครับ นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน ดูครับ โอ้ เป็นรูปเขาเรียกว่าเปลวไฟนะครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เปลวไฟนะครับ เปลวไฟเลย แบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ ผิวจะดำไหมนะครับ อุกกาบาตดูง่ายๆ ดูตรงนี้ครับ นี่ รอยเว้า อุกกาบาตเวลามันร้อนสูงนะครับ พุ่งมาเนี่ยร้อนสูงมาก พอตกมาที่ดินหรือทรายนะครับ บริเวณรอบๆเนี่ยจะหลอมละลายกลายเป็นของเหลวกระเด็นขึ้นท้องฟ้า จากนั้นดินหรือทรายที่หลอมเหลวแล้วเนี่ยก็จะละลายกลายเป็นแก้วนะครับ เรียกว่าสะเก็ดดาวนั่นเอง ถ้าเป็นทะเลทรายเราจะเรียกว่าลิเบียนนะครับ มันจะเป็นสีใสๆสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าสีเขียวจะเป็นโมดาไวท์นะครับ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ